ครับวันนี้มีลูกค้ามาจากสุพรรณบุรีนะครับ มาดูรถกับทางโอตอนโอตอนเดียวนะครับ ก็รีวิวให้ดูเลยนะครับ ว่าลูกค้านี่มาจากต่างแดนต่างถิ่นนะครับ เพื่อมาซื้อรถจากโอตอนเดียว เพราะว่าทางเราเป็นรถคัดพิเศษนะครับ รถตอนเดียวของเราคัดพิเศษนะครับ อย่างคันนี้เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบ นะครับ ราคาทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อยู่ที่จากเดิม สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้เราลดให้เหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสอง Isuzu D-Max ปี สองพันสิบ นะครับ อันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ว่าคุณลุงมาจากจังหวัดอะไรนะครับ คุณลุงครับ คุณลุงมาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกาญเลาขวัญ
จากจังหวัดอะไรนะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเลยเหรอครับอ๋อ
ครับอยู่ตรงนี้เองไอ้ตรง
ครับ
ดอนเจดีย์ติดดอนเจดีย์สุพรรณนี่เอง
อ๋อติดช่วงดอนเจดีย์
ครับอำเภอเลาขวัญครับ
โอเค อันนี้อันนี้มาดูรถจากจากเพจหรือเปล่าหรือว่า YouTube ครับ ทางลูก
เออ
สามารถ
ผ่านมาบ่อย
อ๋อ มาบ่อยนะครับ
นะ ครับ
ได้ได้โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ อ่านะลูกค้ามาจากทางไกลนะครับ มาจากทางจังหวัดกาญ
เปลี่ยนใจแล้วมั้ง
ครับโอเคนะครับ เราก็จะมีรถให้เลือกหลาย ๆ รุ่นนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองโอตอนเดียวนะครับ อยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ โทรหาโอตอนเดียวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เรายินดีดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้ได้รับรถสวยๆนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ รถทุกคันนะครับ ผ่านการคัดเลือกโดยทีมช่างชำนาญการนะครับ มาอย่างดีแล้วนะครับว่ารถเนี่ยเครื่องยนต์ดีนะครับ สภาพดีช่วงล่างดีนะครับ ทุกอย่างต้องโอเค perfect นะครับ ถึงเราจะมาส่งมอบให้กับทางลูกค้าได้นะครับอ่านะครับ เรามีทั้งตู้ทึบคอกตอนเดียวมีหลาย ๆ รูปแบบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตู้ทึบอีกสองคันด้านด้านหลังนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ คลิปเราจะเป็นคลิปสั้น ๆ นะนะครับ มาไวไปไวนะครับ แต่ก็ลงบ่อยนะครับข้างหลังก็เป็นตู้ทึบสองเมตรสิบนะครับ ทางคุณลุงก็ยังดูรถอยู่นะครับ โอเคนะครับ นะครับโอ้ต้นดี เครื่องดีไหมครับ เครื่องดีนะ อ่าเครื่องดี
แต่ถนนถนน
ครับครับ โอเคครับ โอ้ตอนเดียวนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเส้นสามสี่ศูนย์นะครับ ใกล้กับคลังสินค้าเซเว่นบางบัวทองนะครับ ก่อนถึงที่ว่าการอำเภอบางบัวทอง ห้าร้อย เมตรนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อโอมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โอตอนเดียวยินดีให้บริการนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ